ทัพช้างศึกประกาศ 20 แข้งลุยซีเกมเรียบร้อย ตัวยุโรปมาครบกองกลางจัดเต็ม 11 ตัวจริงอย่างโหดกวินเป็นกัปตันทีม พร้อมคว้าเหรียญทองซีเกม สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทย ชุดลุยซีเกมที่กำลังจะมาถึงล่าสุดมีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการออกมาเป็นที่เรียบร้อย จะเป็นยังไงติดตามกันในคลิปนี้นะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดไปลุยซีเกมที่เวียดนามกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 7 พฤษภาคมเกมแรกเจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านทาง PPTV ล่าสุดเนี่ยทัพช้างศึกนะครับได้มีการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย โดยมีนักเตะ 20 คนด้วยกันในการไปลุยซีเกมในครั้งนี้ ซึ่งจะมีมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมพร้อมด้วยมาโน่โพกิ้งเป็นเฮดโค้ชนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า 20 คนของทีมชาติไทยชุดซีเกมมีใครกันบ้าง ตำแหน่งผู้รักษาประตูชุดนี้ครับมาโน่โพกิ้งเรียกมา 2 คนด้วยกัน ก็คือพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์จากสโมสรการท่าเรือนะครับ แล้วก็สุพนัทสวดทรงจากทรูแบงคอกนะโควต้าอายุเกินก็เป็นพี่ตองกวินที่เข้ามานะครับ แนวรับเนี่ยก็จะมีโจนาธานเข็มดีจาก OBO เดนเซ่นะครับ อนุศักดิ์ใจเพชรจากการท่าเรือธีรพัฒน์เหล่าหาบุตรจากอยุธยา ชนาพัฒน์บัวพันธ์จากราชประชานะครับ นาคินวิเศษชาติจาก BG ปทุม แล้วก็จตุรพัฒน์สัตธรรมจากการท่าเรือนะ ถือว่าแนวรับนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจโดยเฉพาะแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ ทั้งจตุรพัฒน์ที่กลับมาสู่ทีมอีกครั้ง แล้วก็มีเซนเตอร์ฮาล์ฟนำทัพมาโดยโจนาธานเข็มดีนะครับ แดนกลางเนี่ยโควต้าอายุเกิน 2 คนด้วยกันที่มาโน่เรียกมาก็จะมีเจ้าเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองนะครับ แล้วก็วรชิตจาก BG ปทุม นอกจากนี้ก็จะมีวิลเลียมไวเดเชอร์นะครับจากการท่าเรือเบนจามินเดวิดจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับอิลฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์แล้วก็มีเชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนี่จากเอโตริวเลยนะ ก็จะมาช่วยทีมด้วย เอกนิษฐ์ปัญญาก็พร้อมนะครับจากเชียงใหม่ยูแล้วก็นรากรนุ่มจันสกุลจากราชบุรีมิตรผลนะครับ กองหน้าเนี่ยมีแพทริกกุตตับสั้นจากเชียงใหม่ FC ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ กรวิทยสาจากเมืองทอง แล้วก็จากกฤษพลพลจากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ซึ่ง นักเตะเนี่ยเขาจะเดินทางมาเก็บตัวในวันนี้นะครับวันที่ 1 พฤษภาคมในชุดแรกก่อนจะเดินทางไปที่เวียดนามในวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคมนะครับโดยตัวโควต้าอายุเกินเนี่ยก็จะมาสมทบกับทีมน่าจะนู่นเลยที่เวียดนามนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีโปรแกรมไทยลีกแข่งในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ก่อนนะครับโดยทัพช้างศึกในการลุยซีเกมเนี่ยเดี๋ยวไปดูกลุ่มกันก่อนนะครับพวกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับมาเลกัมพูชาสปป.ลาวแล้วก็สิงคโปร์นะครับซึ่งโปรแกรมไล่เรียงกันเกมแรกเจอมาเลนะครับ7 พฤษภาคมเกมที่ 2 เจอสิงคโปร์ 9 พฤษภาคมเกมที่ 3 พบกับกัมพูชาวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับแล้วก็พบกับสปป.ลาวในวันที่ 16 พฤษภาคมด้วยกันรอบรองเนี่ยแข่ง 19 พฤษภาคมรอบชิง 22 พฤษภาคมนะครับถ้าพูดถึงการเรียกตัวมาก็ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นที่น่าสนใจแล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่าครบสุดๆนะครับก็น่าสนใจว่ามาโน่ โพกิ้งจะปรุงแต่งทีมชุดนี้ยังไงให้กลมกล่อมเพราะต้องยอมรับนะครับว่าประกาศเป้าหมายเอาไว้แล้วนะครับว่าทีมชาติไทยชุดซีเกมหนเนี้ยต้องไปคว้าเหรียญทองให้ได้อัดฉีดมาเต็มนักเตะจากยุโรปก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยในการไปลุยซีเกมจากการประกาศรายชื่อ 20 คนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพูดถึงตำแหน่งกัปตันทีมมาดามแป้งเคยบอกในไลฟ์สดแล้วนะครับว่าจะเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าพี่ตองกวินก็เป็นรุ่นพี่ที่สุดในทีมชุดนี้ประสบการณ์ในซีเกมก็มีประสบการณ์ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เพียบและพี่ตองกวินก็มีความกระหายที่อยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จผมมองว่าก็เหมาะนะครับขณะที่ 11 ตัวจริงในสายตาของผมนะพี่ตองกวินเป็นผู้รักษาประตูก็อย่างที่ผมพูดไปประสบการณ์เรื่องของฝีเท้าแล้วก็เรื่องของ ในส่วนของประสบการณ์ที่จะช่วยน้องๆได้เนี่ยผมพี่ตองกวินจัดได้อยู่แล้วนะครับในการที่จะจัดระเบียบแนวรับนะครับขณะที่แบ็คขวาเนี่ยก็ต้องเป็นนาคินวิเศษชาติจาก BG ก็ได้ลงเล่นเหมือนกันนะครับในฟุตบอล AFC Champions League ผมว่านาคินกับทีมชุด U23 เนี่ยก็ติดมาบ่อยและก็น่าจะช่วยได้เยอะแบ็คซ้ายจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมแน่นอนจากการท่าเรือนะครับจตุรพัฒน์ผมมองว่าเขาเป็นอีกหนึ่งแบ็คซ้ายที่มีฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจนะครับเพียงแค่ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่กับการท่าเรือแต่ในเมื่อเขาได้รับโอกาสครั้งไหนเนี่ยเขามักจะทำได้ดีนะครับยิงไกลได้เติมเกมมันพละกำลังดีผมว่าจตุรพัฒน์เนี่ยได้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์เนี่ยคนแรกคือโจนาธานเข็มดีจาก OBO เดนเซ่แน่นอนนะครับก็จะมายืนแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของโจนาธานนะในการ comeback สู่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งซึ่งแฟนบอลชาวไทยก็อยากเห็นโจนาธานเข็มดีเล่นอยู่แล้วนะครับขณะที่เซนเตอร์ฮาล์ฟอีกหนึ่งคนผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยจะจับเจ้าเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์ไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแน่นอนในมุมมองของผมนะครับเพราะว่า วีระเทพในสายตามาโน่เนี่ยเขาชอบจับไปยืนเป็นเซนเตอร์บ่อยๆ เพราะว่าออกบอลได้และอีกอย่างครับทีมชาติไทยในการไปลุยซีเกมอ่ะมันไม่ต้องเน้นเกมรับเพราะเจอทีมจากอาเซียนด้วยกันก็เอาวีระเทพไปเป็นคนที่คอยออกบอลซึ่งผมเชื่อว่าวีระเทพจะจับคู่กับโจนาธานเข็มดีเพราะกองกลางชุดนี้มีตัวเลือกมากมายนะครับอ่ะขณะที่กองกลาง3คนกันหน่อยในระบบ 4-3-3 นะ ในมุมมองของผมนะครับมิดฟิลด์ตัวรับน่าจะเป็นชยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชเลยจากเอสโตริลผมว่าน้องเขาเล่นได้ก็จับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ box to box เนี่ยเป็นวิลเลียมไวเดเชอร์นะครับจากการท่าเรือผมว่าวิลเลียมเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์มาพอสมควรและทั้งกับทีมชาติไทยชุด U23 ทั้งกับการท่าเรือและเขาก็มีพละกำลังแล้วก็มี ทักษะมีความสามารถที่ดีนะครับผมว่าวิลเลียมไวเดเชอร์เป็น box to box ได้ขณะที่มิดฟิลด์ตัวรุกผมเชียร์เป็นคนนี้นะ เบนจามินเดวิดมาเล่นเลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกขณะที่แนวรุก3คนข้างหน้าทางฝั่งซ้ายผมเชียร์เป็นวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญพอช่วงหลังวรชิตเล่นกับ BG เขาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับในฟุตบอล AFC Champions League ปรากฏว่ามีผลงานดีด้วยสามารถล็อกตัดในมายิงจ่ายบอลได้แล้วก็ไปกับบอลได้ผมว่าวรชิตเป็นปีกซ้ายขวาเนี่ยผมยกให้เป็นเอกนิษฐ์ปัญญา จากเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอกนิษฐ์โอ้โหผมได้ดูฟอร์มของเอกนิษฐ์ช่วงหลังดีนะครับเขาเหมือนจะมีความมั่นใจกลับมาแล้วก็บอลมักจะพุ่งไปข้างหน้าตลอดอุ้ยแนวรุกสนุกนะครับหน้าเป้าผมเชียร์คนนี้ก่อนแล้วกันเป็นแพทริกกุตตาฟสันจากเชียงใหม่สลับกับกรวิทยสากุตตาฟสันก็โอเคนะครับในทัวร์นาเมนต์ดูไบครับแต่เพียงแค่ว่ายิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตัวเลือกหรือแนวรุกวิธีการเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับปีกยังมีจากกฤษพลพลกรวิทยสาที่ไปเล่นได้ แล้วก็มี คือแบบ squad ทีมชุดนี้ผมว่าถ้าทำดีๆปรุงแต่งดีๆในมือของมาโน่โพกิ้งอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงเหรียญทองเหมือนกันนะครับสนุกแน่สู้กับเวียดนามสนุกอ่ะพอประกาศมาแบบเนี้ยโดยเฉพาะตัวโควต้าอายุเกินก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งนั้นเลยมีจากยุโรปอีกมาลุยซีเกมโดยตรงเลยครับโจนาธานเข็มดีเบนจามินเดวิดแล้วก็ชยาพิพัฒน์น่าดูจริงๆนะสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมก็ติดตามกันได้อย่าลืมนะครับว่าจะเริ่มแข่งขันแล้ว7พฤษภาคมในเดือนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่6วันก็จะเตะแล้วนะครับก็ให้กำลังใจกันสุดท้ายแล้วเวลาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยแฟนบอลชาวไทยก็คาดหวังอยู่แล้วนะครับและทีมชุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ปึกและมีความหวังได้กับการที่จะลุ้นคว้าเหรียญทองซีเกมยังไงก็ติดตามกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้มาอย่างด่วนขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ